จากกรณีที่ 10 ตำรวจเอกปิยพงศ์สุรินตะ อายุ 36 ปี ผบ.หมู่งานสืบสวน สภ.แม่โป่ง อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ ที่เสียชีวิตอย่างกระทันหัน เมื่อวันที่ 12 มิถุนายน ในบ้านพักตนเอง ในอำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ โดยไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งก่อนการเสียชีวิต ผู้เสียชีวิตได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 เข็มแรก เมื่อวันที่ 26 พฤษภาคมที่ผ่านมา แต่มีอาการแพ้ โดยมีผื่นขึ้นบริเวณแผ่นหลังผ่านมาหลายวันอาการหายเป็นปกติ แต่มาเสียชีวิตเมื่อวันที่ 12 มิถุนายน โดยสาเหตุการเสียชีวิตยังไม่แน่ชัดว่าเกิดจากการฉีดวัคซีนหรือไม่ หรือเกิดจากโรคประจำตัวที่เคยมีมาก่อน คือโรคหัวใจเต้นผิดปกติ ซึ่งเรื่องนี้พลตำรวจตรีวัชรินทร์พิภพมงคล นายแพทย์สบ7 โรงพยาบาลตำรวจได้ให้ข้อมูลว่าการเสียชีวิตอาจจะเกิดจากโรคประจำตัว โดยเฉพาะโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ
เท่าที่ทราบเนี่ยท่านก็อายุไม่มากนะครับอายุประมาณ36ปีแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยจากประวัติที่ดูเช็คดูเนี่ยท่านมีประวัติหัวใจเต้นผิดจังหวะอยู่แล้วนะครับซึ่ง อาการเต้นหัวใจเต้นผิดจังหวะนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีความเสี่ยงที่จะทำให้เสียชีวิตอยู่แล้วนะครับฉะนั้นผมก็ยังเชื่อว่าวัคซีนนี้ไม่น่าจะมีผลกับอาการเต้นหัวใจผิดจังหวะที่เป็นมากขึ้นนะครับอาจจะเป็นจากโรคเดิมที่ท่านเป็นอยู่แล้ว นะครับซึ่งคนที่ไม่ได้ฉีดยาวัคซีนก็ตามเนี่ยถ้ามีอาการของหัวใจเต้นผิดจังหวะ ก็มีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็คิดว่าวัคซีนไม่ได้เป็นตัวที่จะเพิ่มความเสี่ยงที่ทำให้เสียชีวิตครับ
ส่วนกรณีล่าสุดเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2564 ดาบตำรวจมานิตตาเขียว ผบ.หมู่งานปราบปราม สภ.แม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ได้เสียชีวิตอย่างสงบ ไม่มีบาดแผลใดๆ ซึ่งดาบตำรวจมานิตได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 เข็มที่ 2 เมื่อวันที่ 18 มิถุนายนที่ผ่านมา และมักบ่นกับครอบครัวบ่อยครั้งว่ามีอาการเจ็บหน้าอก ซึ่งดาบตำรวจมานิตนั้นมีโรคประจำตัว คือโรคมะเร็งในช่องท้อง
เท่าที่ทราบนี่ก็คือจากประวัติที่ทางเชียงใหม่เขา ทำการชันสูตรนะครับแพทย์ที่เชียงใหม่เนี่ยเขาชันสูตรพบว่าคนไข้เนี่ยมีมะเร็งที่กระเพาะอาหารอยู่แล้วนะครับแล้วจากผลการชันสูตรนี้พบว่ามีเลือดออกในกระเพาะ นะครับอันนี้ก็จะเป็นสาเหตุอันหนึ่งที่ทำให้เขาเสียชีวิตคิดว่าอันนี้เป็นหลักอันนี้แต่ถามว่าวัคซีนตัวนี้จะเป็นทำให้อาการเลือดออกในกระเพาะเพิ่มขึ้น ก็เท่าที่ข้อมูลทางการแพทย์เนี่ยไม่มีข้อมูลตรงนี้เลยนะครับซึ่งคิดว่าอันนี้อาจจะเป็นภาษาอังกฤษเรียกว่า coincidence คืออะไรที่มันเกิดร่วมกันมากกว่า เพิ่นมาฉีดวัคซีนตรงนี้พอดีก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้คนเข้าใจผิดว่าการฉีดวัคซีนจะเป็นเหตุที่ทำให้เสียชีวิตซึ่งจากหลักฐานก็ไม่มีนะครับที่จะทำให้ มีการภาวะเลือดออกหลังจากฉีดวัคซีนครับ
ในขณะที่การเยียวยานั้นทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ตรวจสอบสิทธิและสวัสดิการให้ตำรวจทั้งสองนายรวมถึงครอบครัวของผู้เสียชีวิตเรียบร้อยแล้ว ที่ผ่านมาทั้ง10ตำรวจเอกปิยพงศ์สุรินตะและดาบตำรวจมานิตตาเขียวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติงานดีเสมอมาและได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชารวมถึงยังเป็นที่รักใคร่ของเพื่อนร่วมงานอีกด้วย นอกจากนี้พลตำรวจตรีวัชรินทร์พิภพมงคลนายแพทย์สบ7โรงพยาบาลตำรวจยังได้ให้คำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับผู้ที่ต้องการรับการฉีดวัคซีนแต่มีโรคประจำตัวอย่างเช่นโรคมะเร็งโรคหัวใจเป็นต้นจะต้องทำการพบแพทย์เพื่อทำการปรึกษาก่อนการรับการฉีดวัคซีนทุกครั้ง
สำหรับท่านที่มีโรคประจำตัวเล็กน้อยนะครับอย่างเช่นเบาหวานความดันเนี่ยผมคิดว่าก็คงไม่ใช่ข้อที่จะต้องไปหาคุณแพทย์ทุกท่านนะครับแต่ถ้าเกิดมีโรคประจำตัวมากกว่านั้นอย่างเช่นรายเนี้ยครับหัวใจเต้นผิดจังหวะหรือมีเป็นมะเร็งอยู่เนี่ยผมคำแนะนำสำคัญก็คือที่หนึ่งถ้าท่านเป็นไปได้ก็คือท่านควรจะไปพบแพทย์ที่ท่านรักษาเป็นประจำอยู่แล้วนะครับไปเช็คกับคุณหมอที่เขาดูว่าท่านทานยาอย่างนี้นะครับฉีดวัคซีนได้หรือไม่นะครับหรือท่านมีโรคอย่างเงี้ยที่หัวใจเต้นผิดจังหวะหรือเป็นมะเร็งอยู่เนี่ยท่านสามารถจะฉีดวัคซีนได้หรือเปล่านะครับซึ่งถ้าแพทย์เป็นแพทย์ประจำที่ท่านดูแลท่านอยู่แล้วเนี่ยน่าจะตอบคำถามตรงนี้ได้แล้วก็อย่างน้อยนะครับจะทำให้ท่านสบายใจว่าท่านฉีดวัคซีนแล้วไม่มีปัญหาครับ